Toyota Corolla Cross นะครับ หลังจากที่ผมสอนเพื่อนๆนะครับว่าไปทำให้ให้มีตัววัดลมยางนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะอ่า อันนี้ครับ มันก็จะบอกว่าอ่าลมยางล้อฝั่งซ้าย อ่าลมยาง สามสิบสาม ปอนด์ฝั่งขวา สามสิบสาม ปอนด์ฝั่งขวาหลัง สามสิบสาม ปอนด์ฝั่งขวาอ่าฝั่งซ้ายหลัง สามสิบสาม ปอนด์เราก็จะได้รู้ว่า รถของเราเนี่ยนะครับ มีลมยางเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับ ผมก็จะเป็นแบบ real time เลยนะครับ แต่ว่าวิธีการทำเนี่ย เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเส้น guideline มันก็จะหายใช่ไหมครับ ทีเนี้ยผมก็เอารถไปให้ช่างที่ศูนย์เขาทำให้นะครับ หลังจากที่ไปก็คือไปตอนเช้านะครับ ไปตอนเช้าไปประมาณนัดเก้าโมงนะครับ ก็เข้าไปที่ศูนย์แล้วก็ ทำรอคิวนะครับ รอคิวก็เสร็จเสร็จประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับก็นั่งรอคิวเพราะว่าถ้าถ้าเราไปไปสายหน่อยคิวมันก็จะเยอะนะครับ พอดีเข้าไปสายนะครับ ก็ใช้เวลารอตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเก้าโมงกว่าเก้าโมงครึ่งนะครับ ก็นั่งรอไปแล้วก็กินอาหารไป แล้วก็ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงนะครับ พนักงานก็มาแจ้งว่าทำเสร็จแล้วอ่ะไปดูเสร็จแล้วมันเป็นยังไงเส้นมันกลับมายังไงไปดูครับ ขออนุญาตกลับไปหน้าหลักก่อนนะครับ หลังจากที่เรา ทางทางศูนย์ครับเขาแก้ให้แล้ว ผมจะใส่เกียร์ถอยหลังนะ ขึ้นมาแล้วครับ นี่เส้น guideline โผล่มาแล้วนะครับ ลองหมุนขวาสิครับปึ๊บ เส้น guideline ตัวที่ตามพวงมาลัยก็หมุนตามเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆเวลาจะทำตัวนี้นะครับ เวลาที่จะทำตัว อันนี้ก็ ต้องไปถามศูนย์ก่อนนะครับ ต้องไปถามศูนย์ก่อนว่า เออ ทางศูนย์เนี่ย มีตัว calibrate นะครับ ต้องไปถามศูนย์ก่อนว่าที่ศูนย์มีตัว calibrate ไหมตัว calibrate ไอ้กล้องถอยหลังเนี่ยนะครับ โทรไปถามก่อนก็ได้ครับเออลองโทรไปถามว่าเออ พี่ครับเออรถผมเนี่ยเส้น guideline ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เรายังไม่ทำใช่ไหมตอนนี้เรายังไม่ทำ <coughs> เราก็ถามว่าพี่ครับเส้น guideline ของผมมันหายครับอยู่เฉยๆมันก็หายไปเลย พี่เอ่อมันต้องใช้เวลาทำเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาทางศูนย์เขาก็จะเช็คให้ว่าเออมีตัวเขาก็จะถามติดต่อช่างนะครับ แล้วก็จะถามว่า มันมันทำได้ไหมวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้อาทิตย์นี้เราก็ถามศูนย์ใกล้บ้านเรานะครับ ถ้าเขาบอกว่าอ๋อเอ่อมีเครื่อง calibrate เลยครับ สามารถเข้ามาได้เลย เราก็มานั่งทำทำเสร็จแล้วปุ๊บพอทำเสร็จแล้วก็ขับรถ เข้าไปให้ศูนย์เขาทำ ไปเช้าเย็นกลับนะครับ รอได้เลยใครที่กังวลเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ หลังจากที่ว่าผมสอนแล้วเส้น guideline มันหาย แล้วผมก็เอาไปเข้าที่ศูนย์ให้ศูนย์เขาทำให้ มันก็กลับมา เราก็จะได้ทั้งเส้น guideline เหมือนเดิม และก็ตัวบอกลมยางของเรานั่นเองนะครับผม ส่วนใครมีปัญหายังไงก็ลองโพสต์ถามดูนะครับ ว่าอะไรยังไงนะสำหรับคลิปนี้มาประมาณนี้นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับผมขอบคุณครับ